รวมพลังพวท รวมพลังพวท รวมพลังพวท
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะ เชิญพี่น้องไปร่วมรับชมรับฟังค่ะ กิจกรรมแพทย์วิถีธรรมนะคะ วันนี้ค่ะ ว่าพี่น้องเรานะคะไปบำเพ็ญกิจกรรม ที่ฐานต่างๆอะไรกันบ้างนะคะ ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำและก็ที่ศูนย์ต่างๆค่ะ เชิญไปรับชมรับฟังร่วมกันค่ะ
พึ่งตน เรียบง่าย สไตล์พวธ
พร้อมไม่พร้อม สู้ไม่สู้
เทศกาลรวมพลคนใจเพชร แฟนพันธุ์แท้ ฝึกฝนการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ณ ชุมชนภูผาฟ้าน้ำ ภูผาฟ้าน้ำ ไม่แน่จริงอย่ามา แล้วใครจะมาคิดให้ดีๆก่อนเราค่อยมา ก็เป็นพี่น้อง แพทย์วิถีธรรมทั่วโลกนะก็มาสานพลังกันนะ พี่น้องแพทย์วิถีธรรมทั่วโลกและท่านที่สนใจก็มาสานพลังกัน บำเพ็ญนะ เรียนรู้ฝึกฝน นะการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์นะ นี่สนุกก็เนี่ยโอ้เจอปัญหาอะไร นะใครอยากมีความรู้มากๆเนี่ยมาภูผาฟ้าน้ำ นะโอ้นะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคอะไรอะไรต่างๆในที่นี่เนี่ย สนุกไม่มีที่ไหนสนุกเท่าที่นี่แล้วนะ นะเขาเรียกว่ามีอะไรนะมีโจทย์มีบททดสอบมีบทเรียน มีปัญหาอุปสรรคให้ได้แก้ไขนี่อย่าง เขาเรียกว่าอะไรนะไม่เหงานะ ที่นี่ไม่เหงาเดี๋ยวก็มีเรื่องนั้นเดี๋ยวก็มีเรื่องนี้ <laughs> สนุกสนุกนะ ไม่เหงาไม่เหงาชีวิตมาที่นี่ไม่เหงา นะมีเรื่องให้ทำเยอะนะสนุก นะ โอ้มาอยู่300กว่าท่านอยู่กันนะอยู่ทำกิจกรรมการงานที่ดีงามร่วมกัน โอ้ไม่มีใครติดโควิดเลยโอ้โห มันเป็นไปได้ยังไง นะและชุมชนเราเป็นชุมชนเดียวนะ เป็นชุมชนเดียวในโลกนะตอนนี้ในประเทศในโลกเราไม่รู้ว่าชุมชนอื่นเขาไม่ติดหรือเปล่าแต่ในประเทศเนี่ยในประเทศทุกชุมชนก็ติดโควิดกันหมดแล้ว ของเราชุมชนเดียวที่ไม่ติดโควิดนะ นะประหลาดดีเหมือนกันนะตั้งแต่อยู่มานะอาจารย์ก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเป็นไปได้นะ ก็ระมัดระวังอยู่แล้วก็ป้องกันกันตามสมควรแต่ว่า เอาบางทีก็เผลอบ้าง ก็เอาระมัดระวังกันตามสมควร ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าโดยภาพรวมที่นี่มันก็โล่งๆนะ ภาพรวมมันก็โล่งแล้วพวกเราก็ดูแลสุขภาพดีมีการตรวจสุขภาพมาก่อนมีการดูแลสุขภาพมีพฤติกรรมที่ดีกันมาก่อน มีการคัดกรองกันพอมาเสร็จบางทีมันก็มีเผลอมีอะไรอะไรบ้างก็ไม่มีปัญหาอะไร นะวันจิตอาสาเป็นเดือนจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมเราโอ้รอดได้อาจารย์งึดเลยนะ ไม่น่าเชื่อนะเป็นไปได้ยังไง อยู่กันอย่างผาสุกเลยนะ เนี่ยตลอด15วันนี้ก็อยู่กันอย่างผาสุกเลย นานแล้วนั่นไม่ได้มามัดชิงร่วมกันนี่นะ แหม มัดชิงร่วมกันสนุกเชียวนะ รู้สึกแต่ละท่านเนี่ยฮึกเหิมฮึกเหิมเลยนะ โอ้2 ปีกว่าเนาะ ไม่ได้มาพบหน้าพบตากันไม่ได้มาอยู่ร่วมกัน2 ปีกว่า โอ้มาอยู่ร่วมกันก็นะ มีความอบอุ่นมีความสุขนะมีการสร้างสรรค์ ที่ดีนะ อาจารย์ว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะ เป็นสัญญาณเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะที่เราจะ มาทำสิ่งดีๆร่วมกัน นะจากวันนี้ไปก็แต่ละศูนย์แต่ละเครือข่าย นะก็จะได้สานพลังกัน นะพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์กันแบบเข้มข้นแล้วนะ หลายสิ่งหลายอย่างคลี่คลายแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างคลี่คลายแล้วนะแต่ละศูนย์แต่ละที่แต่ละแห่งก็เตรียมตัวนะเตรียมพร้อม นะเตรียมพร้อมที่จะเข็นกงล้อธรรมจักร พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์
ติดภพเรื่องสุขค่ะ เรื่องอยู่ที่บ้านแล้วสุขค่ะ ไม่อยากออกจากภพค่ะ ก็เลยแบบ มันต้องออกมาบ้างอะค่ะ คือมีความรู้สึกว่าที่บ้านเราได้บำเพ็ญ คือเราบำเพ็ญได้ระดับหนึ่งอะค่ะ แต่เราไม่ได้เจอหมู่มิตรดีอะค่ะ เราทำอยู่คนเดียวแล้วเราคิดว่าเราก็ได้ดั่งใจมาเยอะค่ะ
อืม อือฮึ
ก็เลยอยากออกจากภพในส่วนที่ อยู่ติดบ้านนะคะก็เลยออกมาขอหมู่ที่จะอยู่ต่อหน่อยค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
อืม ค่ะอันนี้พี่แอลนะคะแล้วมาแต่ละครั้งอะสภาวะต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้สภาวะครั้งนี้รู้สึกดีมากเลยค่ะเพราะว่า มันมีพลังในส่วนที่เห็นพี่น้องที่มารวมหมู่กันแบบเยอะหลายคนมากหลังจากโควิดแล้วเราไม่ได้เจอหมู่มิตรดีเลยอะค่ะบางคนไม่เจอกันนานมากอะค่ะแล้วมาเจออีกทีหนึ่งในกรณีที่พอดีเราจัดรายการสายด่วนด้วยค่ะแล้วมาเจอพี่น้องที่แบบ ออกมาจากซูมกันแต่ละคนนะคะรู้สึกว่าโอ้โหมันดีมากเลยค่ะที่มาเจอตัวเป็นๆกันนะคะแล้วแบบโอ้ต่างคนต่างแบบนึกว่าเออพี่เขาน่าจะตัวโตนะอะไรเงี้ยพอมาเจออีกทีอุ้ยทำไมตัวเขาเล็กนิดเดียวอะไรเงี้ยก็คือมันพอเจอกับตัวตนจริงๆรู้สึกว่ามันเป็นพี่น้องเราทั้งหมดเลยอะค่ะมันเป็นพี่น้องที่เราเหมือนกับเราเจอกันมานานแล้วอะเราจะไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วมาเจอเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องเลยอะไรประมาณนี้ค่ะรู้สึกว่ามันดีมากค่ะที่ได้เจอพี่น้องค่ะแล้วเจอเยอะมากด้วยค่ะครั้งนี้รู้สึกว่ามีความสุขมากค่ะ
ก็เหมือนที่ท่านอาจารย์พูดในช่วงนี้ก็คือ เราทำในช่วงนี้ก็คือหาตามหาพี่น้องกันนะคะแม้กระทั่งกิจกรรมรวมพลคนใจเพชรค่ะก็รวมพี่น้องเรามาได้เยอะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ค่ะ รวมบางท่านก็อยู่ต่ออย่างเช่นพี่แอลนะคะบำเพ็ญต่อมาไกลนะคะข้ามภาคเลย
ข้ามภาคค่ะมาจากนครศรีธรรมราชค่ะและปกติก็คือพอเวลาเหมือนเขาจัดค่ายแล้วกลับทุกครั้งอะค่ะแต่ครั้งนี้แบบโอ้รู้สึกว่าคือตั้งใจไว้แล้วค่ะว่าจะขออยู่ต่อแต่จะอยู่ประมาณไหนก็แล้วแต่
ค่ะจากเหนือ อืม เดี๋ยวปัจจัยอ๋อ
ธรรมะจัดสรรค่ะก็คือถ้า
ค่ะ
ทางบ้านเรียกร้องอะไรเงี้ยก็จะกลับเพราะว่าจะไม่ให้เกลมัฏฐะเกินอะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะอันนี้
ก็จะภาคเพียรในส่วนตรงนี้อยู่ค่ะ
ค่ะก็เป็นการประมาณตัวเองอย่างที่เราได้รับธรรมะจากท่านอาจารย์นะคะก็นำมาใช้ ในวิถีชีวิตของเราแต่ละชีวิตกับบุคคลที่เราต้องเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วสำหรับพี่แอลนี่เป็นยังไงคะ การที่ท่านอาจารย์เปลี่ยนแนวในการทำกสิกรรม อยู่ที่บ้านรับสื่อกลับมาตรงเนี้ย
โอ้รู้สึกว่าอาจารย์พาทำอ่ะทำไมอาจารย์พาทำง่ายมากเลยอะค่ะแต่ละคือทางใต้ก็จะมีนาแบบ เป็นใหญ่ๆเลยอะค่ะมันไม่ได้เป็นนาอย่างนี้ใช่ไหมคะเวลาเขาทำแล้วเขาต้องใช้พลังเยอะในการทำนาค่ะแต่พออาจารย์ทำแบบนี้รู้สึกว่าโหมันง่ายอะค่ะแต่ทางใต้รู้สึกตอนนี้นาการทำนามันจะน้อยลงก็รู้สึกว่าเออโอเคถ้าเราทำในส่วนตรงนี้เราทำก็เป็นอาจจะเป็นแรงเหนี่ยวนำหน่วยนึงส่วนนึงอะไรค่ะที่ให้เขามาปลูกข้าวกินต่ออะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่า
อืม
ตอนนี้ ทางบ้านก็คือซื้อข้าวกินอยู่เหมือนกันก็ยังไม่ได้ปลูกแต่จริงๆอ่ะแต่ก่อนตอนเล็กๆอะค่ะจะเห็นแม่ที่ปลูกข้าวไร่อะค่ะก็เห็นอยู่ก่อนที่จะปลูกสวนยางพาราค่ะแม่ก็จะปลูกข้าวในข้าวก็จะมีหลายอย่างเลยนะมีทั้งพริกมีทั้งอะไรหลายอย่างมะเขือด้วยในการปลูกข้าวไร่อะค่ะ
อืม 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 อืม
ก็คือคิดว่าตัวเองก็จะไปปลูกเพราะว่าทางข้างบนที่แอวอยู่อ่ะมันจะเป็นลักษณะไม่ได้เป็นนาค่ะมันจะเป็นสวนก็คิดว่าจะปลูกเป็นข้าวไร่ค่ะ
อืม อืมค่ะ
ก็คิดว่าเออโอเคก็ทดลองปลูกไปเรื่อยๆ จะได้กินกันในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เตรียมสีข้าวไว้แล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ปลูกข้าวเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็จะไปพากเพียรปลูกข้าวกันค่ะ
ค่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็อีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์พาทำในส่วนของปุ๋ยอะค่ะที่เอาพืชมาทำเป็นปุ๋ยอะค่ะคือแต่ก่อนทางที่นู่นเขาจะใช้ยาฆ่าหญ้ากันเยอะค่ะแต่ตอนนี้ตั้งแต่มาเจออาจารย์นะคะรู้ว่าตัวเองใช้หญ้าเนี่ยค่ะมาเป็นปุ๋ยก็คือไม่ทิ้งในส่วนตรงนี้เลยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือเอามาฝังกลบในส่วนที่จะปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ทิ้งเลยในส่วนตรงนี้เห็นประโยชน์ในส่วนของปุ๋ยอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยมากค่ะไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยแล้วค่ะตอนนี้ค่ะจะเอาปุ๋ยของอาจารย์นี่แหละค่ะมาทำมาปลูกข้าวมาปลูกต้นไม้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนาค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
อือฮึ
ซึ่งก็มีหลายส่วนกิโลไม่ถูกนะ ข้าวกล้อง90
อืม
บาทเข้าไปดูใน Lazada
อะไร10 บาทพัน
โลละ 90
โลละ 90
เนี่ยข้าวนี้ก็ว่า
ถือว่าแพงกว่า
แพงสิข้าวกล้องโลละ90อ่ะแพง
เหรอ
ทั่วไปแต่มันมีข้าวกล้องบางชนิดที่คนก็นิยมอย่างเช่น
แสดงว่า เออมันต้องมีความต่างจากพันธุ์อื่นสิคะ
ใช่ใช่ทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่แต่นั้นเป็นข้าวไร้สารก็บอกเป็นข้าวของโครงการหลวง
อืม
ซึ่งก็เป็นสนับสนุนให้ทางชาวบ้านเราก็ศึกษาข้อมูลดูอ่ะซึ่งเราก็นำมาประยุกต์ใช้ส่วนใหญ่
อืม
ทางข้อมูลเหล่านี้ทาง อันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะว่าตรง ในหลวงท่านให้ความสำคัญท่านศึกษานะถ้าติดตามผมก็มีข้อมูลท่านผมมีอ่ะท่านปลูกนา ในวังท่านน่ะท่านก็คือปาธรรมอ่ะก็เห็นทั้งราชวงศ์อะไรทั้งเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจ
อืม
แล้วก็ท่านก็สนับสนุนเป็นในนั้นไปเลยอ่ะเป็นพระราชดำริว่าข้าวไร่จะเป็นทางรอดเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เห็นด้วยว่าต่อไปน้ำมันจะขาดเนี่ย โลกมันจะขาดน้ำน้ำท่วมน้ำแล้งซึ่งเราก็เห็นว่าที่นี่ก็เหมือนกัน
อืม อืม
น้ำไม่ใช่จะพอที่เราจะทำนาทำสักเท่าไหร่นักนี่ก็น้ำไม่ได้เติมมาที่จะเลี้ยงกล้าที่จะมานั่นเท่าไหร่แต่เรามีองค์ประกอบว่าเราเอาอินทรีย์วัตถุมาใส่มันถึงมีความชื้นอะไรที่เขาไม่ต้องใช้น้ำมากก็ได้ ซึ่งเราก็ทดลองแล้วว่าข้าวในพื้นที่เราที่ขึ้นได้ดีคือข้าวดอย
อืม
ฟ้านี่แหละมันสามารถอยู่ในน้ำเท่าไหร่ก็ได้อยู่บนบกเท่าไหร่ก็ได้
อืม
ซึ่งผมก็ลองได้ด้วยตัวเองมาด้วยเหมือนกันตรงที่บนทุกบนน่ะคือให้น้ำแค่4 ครั้ง แต่ว่าน้ำนั้นคือเป็นน้ำที่มีปุ๋ยอยู่แล้วที่เราเอามาจากน้ำในการ ครัวเรือนของเราหรือน้ำจากห้องน้ำอะไรต่างๆเนี่ยเราไปรดมันโตเป็นรวงดีแต่กอได้ดีดังนั้นข้าวก็เป็นพืชที่เขาไม่ใช้น้ำมากแต่มันอยู่ที่สายพันธุ์ด้วยเพราะว่าพวกนี้มันมีนิสัยของเขาอะนิสัยว่ามันอาศัยน้ำมากหรือน้ำน้อยซึ่งเราก็ลองดูมาแล้วถ้าเป็นดอยฟ้ามันได้สเติร์นน้ำสเติร์นบก พันธุ์อื่นก็ผมว่ามันก็คงจะใกล้เคียงกันไม่แตกต่างกันมากนักเราก็ต้องศึกษาเอาดูว่าพันธุ์ไหนที่มันจะเข้าได้กับพื้นที่ของเรา ซึ่งอันนี้ก็เป็นพันธุ์พื้นบ้านที่เป็นการเขาเรียกว่าข้าวไก่ป่าเป็นพันธุ์ข้าวเจ้าพระราชทานจากในหลวงที่ท่านให้แนวทางในโครงการพระราชดำริเป็นโครงการหลวงในการส่งเสริมชาวบ้านในพื้นที่เพื่อจะเนี่ยแหละในการที่จะกินใช้ในครัวเรือนและก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อขายเนี่ยอันนี้ก็เข้าไปศึกษาข้อมูลเหมือนกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรไม่ได้ทำอายติธรรม ก็มีข้าวจากหลายสายพันธุ์อย่างเช่นข้าวหางปลาไหลข้าวปลาลืมแกงไอ้พวกนี้ก็เป็นข้าวประเภทข้าวไร่เหมือนกัน ซึ่งข้าวปลาลืมแกงก็หางปลาไหลเนี่ยมันเป็นข้าวเหนียวเขาว่างั้นนะอันนี้เราก็ศึกษานะมันเป็นของใหม่ของเราอะ
อืม
แต่ผมมาเคยปลูกที่บ้านทั้งข้าวนาข้าวไร่อันนี้ประสบการณ์ตั้งแต่เด็กแต่ไม่ได้ลงไปทำเองแบบจริงจังนะเพราะว่าไปเล่น
อืม
แล้วปลูกในสวนยางนี่เคยปลูกก็แล้วก็สัก สักสักแล้วก็หยอดหยอดเลย
เหมือนที่เขาทำกัน
เหมือนหยอดเลยแต่เป็นนาแห้งอันนี้มันเป็นระบบนาอันนู้นมันไร่เลยไร่สวนยางพารา
อืม
ก็แลกเรียนรู้ไปเหมือนพูดคุยกับพี่น้องเรามีข้อมูลอะไรอันนี้ก็ใช้การปรึกษาหารือกัน นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่ง
แล้ว แล้วที่บอกว่าให้น้ำสี่รอบให้ในรูปแบบไหนคะ
ไปรดตอนนั้นก็คือปล่อยจากท่อจากไอ้ท่อถังที่เราไปสูบน้ำมาแหละแล้วเราก็มาปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ไปทำภารกิจอย่างอื่น
อืม อ๋อ
แล้วก็มันก็ลงไปแล้วมันก็เขียวโตดีเลยดินไม่มีธาตุเลยนะตรงนั้นดินปรับใหม่เลยซ้ำ
ช่วงระยะเวลาห่างกันไหมคะในแต่ละครั้ง
ห่างกันเพราะซึ่งนั้นเราต้องสังเกตเอาว่ามันขาดน้ำหรือไม่ขาดน้ำเราดูดินดู
ดู สภาพดิน
ใช่หนึ่งเราดูดินที่จะเป็นรูปขึ้นมาว่าดินขนาดนี้มันแห้งหรือชื้น
อ๋อ อ่า
อันที่สองเราสังเกตพืช
อืม
เพราะว่าเราต้องการเลี้ยงพืชให้เขาเจริญเติบโตและบางทีเราก็แกล้งเขาแกล้งคือให้เขาขาด
อืม
อาหารพอเราเอาไปหานะมันก็กินโตเลย
อืมให้
ซึ่งนั้นเนี่ยเป็นลักษณะเขาเรียกว่าการเรียนรู้นิสัยของเราเนี่ยถ้าเราหิวมากๆเราก็ได้เราก็กินเลยมันก็สดชื่นเลยเงี้ย
คือไม่เลือกแล้ว
ใช่แต่ว่าพืชอะไรถ้ามันอยู่ในองค์ประกอบเดิมๆตลอดอย่างเช่นมันแช่น้ำตลอดมันก็โตไปอีกแบบหนึ่งพอเปลี่ยนแบบสลับกันมันก็โตอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เรียนรู้เอา
อืม
แล้วว่าองค์ประกอบของเราเนี่ยมันจะจัดสรรอะไรได้บ้างอย่างเช่นน้ำท่วมตลอดเป็นไงไหมรายได้ไหมถ้าท่วมตลอดแล้วมันโตได้ก็เอาหรือถ้าท่วมตลอดมีปัญหาเช่นมีหอยเราก็ท่วมตลอดไม่ได้ ดังนั้นเราต้องหาวิธีอย่างไรที่เขามีความชื้นกับอินทรีย์วัตถุที่พอเหมาะและเขาเจริญเติบโตได้เก็บผลผลิตได้
อืม
ซึ่งในกระบวนการของข้าวแต่ละชนิดจะมีอายุต่างกันอีกแล้วก็ฤดูกาลโตไม่เท่ากันอีกที่เราเก็บข้อมูลมาคือฤดูหนาวเจริญเติบโตช้ากว่าฤดูฝน
อืม ค่ะ
ฤดูร้อนเจริญเติบโตก็เรียกว่ามันการสังเคราะห์จากอุตุเนี่ยอุตุมีผลต่อพืชอย่างเงี้ยเราก็ได้เรียนรู้เรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
แต่สำคัญคืออินทรีย์วัตถุ
ค่ะ หญ้าปุ๋ยดีปุ๋ยฟรีปุ๋ยตลอดกาลค่ะ
หญ้าปุ๋ยดี ปุ๋ยฟรีค่ะ
ปุ๋ยดี ปุ๋ยฟรีคือหญ้า
หญ้า
ปุ๋ยดีปุ๋ยฟรีคือหญ้า
หญ้า ปุ๋ยดีปุ๋ยฟรีตลอดกาลเย้
กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุก
คนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามัญสร้างอาวุธ